โอ้ย
โอ้ตัวซ้ำนี่เขาก็ว่าซ้ำนี่
มันคือใหญ่คักแต่ป่า
ก็ใหญ่คักกันละ
โอ้ยที่เฮ็ดจังไดกล้าที่จับกินเฮ็ดจังไหนกินเนี่ยโอ้ย บ่กล้าทั้งจับบ่กล้าทั้งกินมันใหญ่คักแท้โอ้ตายเด้นี่ป้านุกเขียเบิ่งจักหน่อยมันสิกระโดดบ่วะ
จักแล้ว บ่ลุง เฮียโล
ว่าเด้อปลาดุกเดี๋ยวตัวดุกคือหยังป้า โอ้ยอีพออีแม่โอ้ยใหญ่ ป้าด ดูดิพี่น้องน่ากินอยู่ติ
โอ้เขาก็กล้ากินแต่เขาก็กล้าซื้อมาตัวละสองร้อยนะบ่แพงดอก
โอ้โหโหโห สองร้อยเดี๋ยวนี้ป้า
ฮะ
สองร้อยเดี๋ยวนี้
เออพอซื้อมาสั่น
อยากเลยเด้อหนูก็บนแม่นตัวหน่อยหนูก็ยังบ่มักจักเทียปลาดุกก็ได้
มันมากินปลาดุกอ่ะ
บ่หนูบ่บ่ บ่กินเลยแหล้ว บัดนี้ตัวใหญ่จังสีแห้งเป็นแต่ย่านบัดนี้ สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้พามาชมบ้าน หลังหน่อย เห็นมันสวยดีเลยมาถ่ายอีกพี่น้องจ๋า เบื้องบ้านเราปลูก บ่พ่อจักเดือนนี่ ต้นไม้ใบหญ้าเราเต็มแล้ว ตอนมาถ่ายตอนนั้นต้นไม้นี่น้อยๆนึงเราซื้อมาแต่ตลาดนัดนี่แป๊บเดียว เหลืองเต็มเลยพี่น้องจ๋างามงาม เดี๋ยวสิพาเบิงบริเวณบ้านเราเด้อพี่น้องจ้าเรามาสร้างอยู่ข้างนอกเราออกมาบ่พอจักเดือนพุ่นละเรา พ่อใหญ่เสิร์ชไปนั่งซุ่มเขาเย็นดี จ้ะพี่น้องจ้าเบิ้งเราเอายอดมันเหน็บเนี่ยเราปลูกได้ขายแล้ว เราได้เป็น หลายสิบกิโลแล้วพี่น้องจ้าเบิ้งสิเบิ้งภาพเบิ้งเลาะบ้านเราเราปลูกอีหยังกินแน่ โอ้ พี่น้องจ้ายอดมันแก้วเรา มะเขือพ่วง อืม หมา หมาหลายโต เราเห็ดอยู่เย็นเถอะ อยู่เย็นยีแท้ ทำนี่ก็มีความสุขแล้วพี่น้อง เฮา เราอยู่ข้างในมันอึดอัด ออกไปไหนก็ยากมาอยู่ข้างนอกแม่นบ้านหลังบ่ใหญ่ก็ดู กว้างขวางดีแล้วหายใจโล่ง ข้างในมัน ถ้าเฮาอยู่ในในนะมันอึดอัด มองปลูกผักปลูกมีกับบ่มีวันนี้เราเอามาถมดินอยู่ข้างนอกพี่น้องจ้าเราเอาดินมาถมอยู่ ไฮเราวันนี้เราแบ่งครึ่งหนึ่งเฮ็ดไฮไปครึ่งหนึ่งก็เลยมาถมดินเฮ็ดบ้าน หลังหน่อยอยู่คุณ มะเขือเนี่ยตอนมาปลูกมีแต่น้อยๆบางอันมาท่านได้ปลูก อันนี้กล้วยไข่ ยัง ไม่กี่เดือนเองพี่น้องจ้าไม่ถึงปีหรอกเนี่ยเพิ่งไม่กี่เดือนเนี่ยเห็นไหมแกมาปลูกใหญ่โตแล้วเนี่ย กล้วยก็แตกหน่อแล้วกล้วยอะไรไม่รู้นี่ อันนี้กล้วย น่าจะเป็นกล้วยหอม แล้วว่ามันเป็นเพาะเชื้อมันบ่แม่นนอ มะเขือเทศพี่น้องจ้าต้นมะเขือเทศ ต้นมันแก้วนี่เน็บไว้
ไป มาทายเอา
เต็มไปหมดเลย
เทศดกกระซาก
<laughs> โอ้แนวกินบ่อึดพี่น้องจ้า หมู่บ้านเราก็ไปหาไข่มดแดงบางมือเราก็ไปได้ปลาได้ปูมา ปลูกพริกปลูกเกลือกินนี่แหละเขาว่าเนาะ วันนี้เราบ่อึดเลยโอ้เราเฮ็ดเป็นตาอยู่เว้ย โอ้น่ะ ปืดบักพริกอีหยังวันนี้คือดกดีแต่หน่วยใหญ่ใหญ่เป็นตาตำบักหุ่งแซ่บแท้
ไป
บักพริกนี่
บักพริกละบักพริกกูว่าถ้าใดผุน
จักจักพันหยังเนาะป้าเนาะ
พันยังป่าปลูกหัวซื้อ
เออ
ลุงปลูกละปลูกไปมิแต่ได้กินเบิด
เออปลูกไว้ได้กินพันหยังบ่สน
อย่าง พุ่นล่ะ ว่าแต่มันกินได้วะ
แต่ว่ามันหน่วยใหญ่ดีนะหน่วยมันอวบ
ว่าแต่มันกินได้เอาแม่มันอย่างนั่นล่ะ
พูดนะบักสะระแหน่บัดหนูนะปลูกยากสะระแหน่หนู
เดี๋ยวสละเนี่ยจะกินนาน
มื้อนี้ หนูเอาไปปลูกหนูเอาเฟี้ยงโปะส่งสิขึ้นดีอยู่โอ้เราปลูกมีหยังเราก็ปลูกพี่น้องโอ้ย บักถั่วเรา แล้วว่าได้กินหลายตำ
เมื่อปลาเก็บหัวเจ้านี่ เก็บไว้ตำแล้ว
โอ้นุ่นบักพริกกะเหลียงนี่บักพริกกะเหลียงพี่น้องกะเหลียงบ่แม่นกะเหลียงเบ้าใต้ดอกกะเหลียง
พี่มุกปั้นกินได้ทุกปีเลยดิคน
เออที่ว่ามันจิปลูกไว้ได้โดนๆนะ
โอ้ไปทั้งต้นก็ยังขึ้นอีกอยู่หลายปีแล้ว
แล้วเขาทำสาวเนาะอืมอันนี้อ้อยแดงวะติ โอ้บักท่านตะวันแม่ <laughs> โอ้ย ดอกไงจนว่าก้มลงบ่บื้นตาเบิง ตะวันเหรอ ก้มหน้ามองดินเหรอมันหนักหลายอ่ะ
ไปทายต้นใหญ่ผุนสวนไม่ใหญ่หลาย
อืม พูดนะบักสะระแหน่เล่าขยายเหรอ โอ้จังสี่แหละย้ำเขามีงานมีการก็ มาซื้อไปลาบไปก้อยเนาะขยายหลายๆปุ๊บ ขยายไปเลยมีพื้นที่ขยายพูนเบิ้งเราไปขยายอัน อิหยังก็อัน คา คาเหลืองได้อพี่น้องขอเล่าจะกออยู่
เด็กปลาว่างว่าให้ก็บ่ไปตะหมู่บ้านดิสน
จ้า สิไปปลูกเออ โอ้ยนางเบิงธรรมชาติเขาก่อนเด้อพี่น้องจ้า ปุ่น ผักอีหินกับผักหยังเนาะป่าผักเขียวแต่ผักกาดเขียวแต่ป่า
ดูประกาศยังเนี่ยบ่ บ่มาใบสวยนะสน
จ้า อันนี้บักส้มโอขาววะติ ส้มโอขาวโอ้นุ่นผักโหระพา โอ้ เรากำลังไอ้ล่างมันพี่น้องพุ่นแล้วกูมันเมื่อเช้ามาบ่ท่านเราก็กูมัน โอ้วัน เมื่อวันก่อนเรากูตรงนี้เอ้า หนูมาบ่ท่านสนธยามาบ่ท่านเล่าเนาะเรากูไปแล้วเราก็ล่างล่างไปเค็งไปขาย เดี๋ยวเราก็มาปลูกตรงนี้ไว้อีกมองที่เรากูออกเลยเราปลูก เดี๋ยวเราเอาไอ้ทำแนวคันน้ำนะเอาเลย ทำเป็นปั่นปั่นพี่น้อง กันน้ำแต่ก็ปล่อยน้ำอย่างเทีย ให้น้ำมันไหลขังให้มันเย็น ให้มันเย็นขี้ดินมันเย็นพื้นนะให้มันน้ำมันซุ่ม โอ้ อันนั้นต้นบักมี่ นี่ก็ต้นบักมี่พี่น้อง โอ้อันนั้นต้น เราว่าสะเดาอันสะเดามัน เราว่าคนมักกินกันหลายเลยเลยปลูกสะเดามันอยู่สองสามต้นอยู่สมองใดแน่บุเราว่า ขายก็ได้ขายได้ละว่าสะเดามันนะมันออกดอกมันมันมันบกขมนะ มันก็เหมือนเขาไอ้พวกผักหวานจังสีนะพี่น้องมันมัน ก็เป็นผักเนาะ โอ้บักสีดาหลายต้นอยู่ โอ้ได้เราปลูกแล้วนี่พี่น้องนี่ซ้ำนี่เราได้เงินพันหมู่พันกัวหมู่บ้านเราไปขายเราขายกิโลละสิบบาทเนาะเขาขายเองนะ ฝากพี่น้องขายแล้วว่าเรา โอ้ยบักบักสีดาลุงมันแตกกิ่งดีแท้บัดนูปลูกมันบ่แตกกิ่งจังสี่นะ หุ่น บักม่วงหุ่นเราปลูกเสริมไว้พี่น้องในขณะที่บักม่วงบักสีดาบ่ท่านใหญ่ เราก็เฮ็ดปลูกไอ้ ไอ้มันแก้วได้อีกบักหลายรุ่นอยู่เด่น บนเบิ่งบัก บักสีดาเล่างามงามเด้นี่ถือว่ามันแตกกิ่งเด้นี่ ของหนูปลูกมันบ่แตกกิ่งจังซี่ มันเดิงเดิงไปแล้วมันก็ค่อยๆไงอันนี้โอ้ยแตกกิ่ง โอ้พี่น้อง เนี่ยเนี่ยเบิ่งเราปลูกไป อืมมาบ่ทันเราเราปลูกดาวเรืองกับปลูกคุณน่ะ อย่างก็โอ้เราปลูกดอกดาวเรืองพร้อม ปลูกหลายต้นอยู่ดอกดาวเรือง เพิ่นขยันพี่น้องแล้วข้าแต่ออกมาอยู่ข้างนอก ได้พ่อถึงหาเดือนไปนี่ มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดสร้างอยู่ข้างนอกโอ้พี่น้องจ้าล่มลื่นหน้าอยู่ของแกอยู่ โอ้ดอกดาวเรือง ของยาติ๋มดินี่ดอกดาวเรือง โอ้พี่น้องจ้าคุณ บ้านเรา เราเฮ็ดบ้านหลังหน่อยๆบริเวณเราปลูกอยู่ปลูกกิน เราพึ่งออกมา พี่น้องจ้า ต้นมะขามนี่มะขามยักษ์แล้วว่า หมู่บ้านมาเบิงปลูกต้นขี้เหล็กไว้จะแกง คนขอก็ได้คนซื้อก็ดีแล้วว่า <laughs> โอ้ โอ้หุ่น แล้วว่าเราเก็บได้ซุปนี่บักเขือซ้ำเนี่ย ต้นละสองหน่วยสองหน่วยเห็นหน่วยบ่พี่น้องจ๋านี่สองหน่วยหมู่บ้านนี่ เห็นเราเก็บอยู่หน่วยไอ้ต้นละหน่วยสองหน่วยอยู่เนี่ย <laughs> อยู่กันสามแม่ลูกเนาะซ้ำใดเราก็พ่อกิน หุ่นเราปลูกต้นบักขี้เหล็กบ่ท่านใหญ่พี่น้องจ๋าอันนี้ต้นบักส้มเช่งเนี่ยเพิ่นว่า ป้า มันหนาอยู่แท้ โอ้นี่เราเพาะดาวเรืองกับไอ้บักมี่กับบักขามเราว่าเราเพาะไว้นี่ นั่นน่ะเราเพาะบักมี่ได้นะในบักมี่นะเราว่าเราซื้อซื้อกินน้ำรสน่ะละ นวลมันใหญ่แล้วว่านวลมันใหญ่แล้วก็หวานดีเราเลยเอาเม็ดมันเพาะ เขาเอิ้นต้นอีหยังเนาะนี่ อันนี้สงสัยแกซื้อมาตอนไหนแกปลูกนี่มันเป็นโฮมดีเด้เนี่ยเพิ่นมาปลูกไว้อยู่ให้มันเป็นโฮมของศาลานี่แหละคิดว่าเด้ อุ้ย โอ้ยใบบักบัวบกอันนี้บ่ต้องลกทิ้งเด้อลุงปล่อยให้มันขึ้นอยู่นี่แหละ โอ้ยรองน้ำอันนี้ เบี้ยผักอีหยังไว้บุนี่ หดน้ำไว้เมื่อวานเห็นเอาสาดมาโปะไว้อยู่กันแดด จักน้อยเราก็เอามากันแดดมันออกห้อนหลายเราสิเปิด ตอนแรงกับตอนเช้าเราเปิดเพราะแดดจัด พอแดดจัดเดี๋ยวแกก็เอามาโปะ โอ้พุ่น ทานตะวันดอกไงบักต้นมะเฟืองได้นี่ โอ้ต้นดอกมะเฟือง อันนี้ทอนทานตะวัน พุ่นแล้วได้ฟืนเต็ม ได้ไม้ฟืน โอ้เราเอาผักอย่างมาเพาะโอ้ยมาอันแปะกินมั้งพี่น้อง ผักกาดเขียวหรือผักกาดหินกับบ่จักเด้อ พุ่น ปลูกอยู่ปลูกกินนิดๆหน่อยๆก็ดู มีความสุขดีเด้พี่น้อง อืมพุ่นเนาะ บักสีดาเล่าคืองามแต่ว่ามันแตกยอดดีนะ อืม โอ้บอกเรา กูมันแก้วออกแล้วบ่ได้มาเบิ่งตอนเขากูเนาะนี่เห็นแต่เขี้ย โอ้ พี่น้อง น้องจ้า เอาในมันอ้วนนั่นดอกใหญ่ใหญ่เนาะบ่ได้ทายเอาอันหน่อยดอกมันแห้งแล้วแต่มันใหญ่ บักมะละ มาท่านได้ขึ้นยอด
ไปไกลนั่นบ่ได้ มันก็เปียเปียสามโลนั่นล่ะตาตั้ง
ไปไปใส่เบิ้ง โอ้น่าได้ขายอีกแล้วนี่แหละมาบ่ท่านกูมันพูน่ะ
เอาตาทางมาพี่
เอามาล่างขี้ดิน
เห็นไหม
พี่น้องเอ้ยมองเห็นบ่นี่ อ๋อพี่นนท์จัดการเลย โอ้ปุ่นน่ะเดี๋ยวเป็นถุงถุงละสิบกิโล เมื่อวานพันมือนี่ก็ที่เกือบพัน เนี่ยพื้นที่อยู่รอบบ้านนะแป๊บเดียวสามเดือน มีรายได้แล้ว
ไกลแล้ว
อืม บักพริกก็บ่ได้ซื้อได้เนี่ยเราเก็บปนจนแดงบ่ทันละ จังน้อยก็กินบ่ทันหรอกมันได้แดงเขาเราหอดเก็บได้เก็บแดงไว้พร้อมพุ่นละจะเบิ่งเด้อ เออ
หอมไปกินแล้วท่านดีๆคือ
มีความสุขพี่น้องเลยนี่ อันเขามีเวลาเขาตากบ่ให้มันเปียกเนาะมันจะได้บ่อับเน่าแต่ว่าอันนี้เขาไปแป๊บเดียวเราเราขายเบิด
ไปแป๊บเดียวเขาขายเบิดกับถุงก็
เออมันบ่พอสิอับดอก
ก้อนเอาไปสิบถุงแค่เดียวก็
เออ
เดี๋ยวน้ำแรงจะถุงเดียวสันนะ
เออ
มันงามคนมันสื่อดีสันนะ
สั่นแหละ เออนั่นแหละย่ำมันไหนได้ขายสั่นแหละป้า ง่ายสบาย
เพราะว่ามันแดงงามดีล่างกะหลอนดี
ของมันใหญ่อันนั้นก็ ไล่หนึ่งเราก็กำลังกู้
ผู้ใด
โอ้เราพระท่านกู้ไอ้กำลังลงหัว
มันผู้ใดเลย
โอ้นี่ยอด
ผู้ใดอะไรหนึ่ง
บ่งามก็เอาออกไว้ก็ต้มกินเฮา
แล้วไอ้ท่านหนึ่งกินต้มกินนั่นละ
อืมต้มกินเฮาผู้ใดแขกไปไทยมา
แจกไปเบิดนั่นละ
เย็บ เฝ้าไปต้มตอนสดๆบ่หวานได้ป่ะตอนมันเหี่ยวโอ้ยหวานแซ่บคือหยังแล้วสิติดใจพอหาเอาไว้มันเหี่ยวก่อนนะ
นั่นแหละตากมันแดดลด
อืม
พูดแล้วเอเล่เรามูเหี่ยว
เออบ่ต้องตากแดดดอกตากลมนี่แหละ
อืม
พึ่งไว้น้ำตะกร้าน้ำตะเกอเนี่ยว่าแต่มันบ่เน่านี่โอ้ยเหี่ยวแล้วมันหวานคือหยัง
โอ้มันเป็นนังสีเป็นเต่าผสมหน่อยเดียวนี่ไหม
ปาดออกแบบตรงๆเลยป่าบ่ต้องเล่มอย่างตันปาดตรงๆนะมันจะได้งามๆเลยยังพ่อใหญ่ประเสริฐ
เนี่ย เราต้องมา
พักผ่อนไปกันละ สิพาไป
บ่ชอบบ่สุ่ม สุ่มเล่า อ๋อถ้าแวะมาเบิ่งเห็นกระท่อมเขาเย็นๆพี่น้องจ้าเนี่ยเราไปซื้ออัน หญ้าค่าอันนี้แล้วว่าไผ่ละเท่าไรก็ป้าอันนี้ ไผ่ละจักบาทก็อันนี้หญ้าค่านะ เออไผ่ละยี่สิบบาทพูนนะแล้วเราเอามาเฮ็ด กันแดดมันก็เย็นดีพี่น้อง ยามเว้นบ่ฮ้อนเดสังกะสีแต่ว่า
เบิ่งแล้วเราใส่อยู่ประมาณ
มันเย็นดี พี่น้องจ้าโอ้ อืมข่อยละมักบรรยากาศข่อยก็เลยเก็บบรรยากาศมาสันดอก บ้านเฮา สำหรับผู้ที่อยู่ทางใดอยากกลับมาบ้านก็ ปลูกอยู่ปลูกกินซ้ำนี่คันเฮาบ่มีหนี้มีสินพี่น้องจ้า พ่อได้อยู่ได้กินอยู่ ปลูก พริกปลูกมะเขือปลูกอันไหนที่ว่าเฮากินได้ก็ปลูกไปพี่น้องสามสี่ห้าต้นรับคลิปนี้ก็แค่พ่อแค่นี้ก่อนเนาะจ้ะ แล้วติดตามคลิปหน้าสิเป็นจังใดครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าฝากติดตามคลิปติดตาม ช่องให้ในเด้อจ้า มื้อนี้สวัสดีค่ะ